สวัสดีผู้ชมด้วยนะครับอยู่กันในเกมฮอนนะครับในโหมดรแลนซีเอ็มนะฮะกับพีโรพลาแลแลกนั่นเองนะครับมีในคอนเซปต์กับคนเดียวนะฮะ ให้ผมไปไล่บิดผมไม่เอาด้วยหรอกเสียเวลามากเลยอ่ะอ่าเียบลือฮอนก็เหลือแค่นี้แหละฮะ ระด,ดับโปรเพยเยอร์ช่วงนี้ผมเล่นดอดบ่อยกัาฮอนิก น่าจะเป็นลุนดีมั้งไพโลเลยกับน่าใช่ป่ะหรือว่าตัดไปแล้วลีเจนต์วะไอ้ตัายอ้เขากะมาสกิลผมแล้วก็เดินมาตัดไง บล้อยบิดปวนไม่ได้ละผมอยากได้ดว,ว่ะแต่ว่าไม่น่าจะได้มั้ง ครานี้ผมไม่ได้เล่นนานมากเลยอเสียเวลาเว้ยคือประเด็นมันเสียเวลาไงไม่มีอะไรเลย igious. เสียเวลาแค่นั้นเองระวังไปไล่เขาอ่ะเขาวิ่งเร็วอ่ะถ้าไปได้ก็น่าจะได้ไหมแต่ไม่น่าจะทันนะประเด็นรองเท้าผมไม่มีแล้ว นีเบมโบ่ไม่รู้ว่าจะเล่นได้หรือเปล่านะตอนเนี้ยดึงตัวาร์ดดึงตารดอ่าผมทำลีมานานะรัสัตวรูหายไป Surface the fulcrum obeys my will. Oh, no. ตัวมันฆ่าง,ง่ายเว้ยพลานั่นหมนเป็นแรงอะถ้ามีนต์แล้วอะตัวบางหรือว่าตัวอินเหมือนกันอะยังไงก็ตายฮะติดไปกลางครับติดไปกลางเช็ครุนบนก่อนลุ่นแฮทได้เหมือนได้ต้องตี crowd, dude. ผมอยากได้รู้จะได้ได้หรือเปล่านะเผื่อฟินเขาเล้าลงมาต้องออกว่ะไม่คุ้มละพโลมากลับบ้านเลยแล้วกันอืมโอเคสะพายใหญ่ เขาไม่น่าจะเห็นผมนะชิบหายละสลัตว์ไรไม่ถึงล่วงดี <c oughs> เจนได้ปะ <c oughs> ไม่อยากกลับบ้าน ยังเ,เป็นไลนี่ก็ได้สตรูหายไปสก,กิลหนึ่งมันแรงมากเลยนะครับมันคิดค่าตามแม็กมานาของเรานะ ติ๊ก2เป็นใบอ่ะเวลาเรากดมันจะพุ่งเข้าไปนะครับตามเสาที่เราสไลด์ทิ้งไว้นะครับทาให้ติดโซโลโด้วยนะใช้ได้สองครั้งนะครับงตีถ้าใช้โดนเป้าหมายนะสกิล 2, 2แต่สาเราส,สุดมันก็ได้แค่สองเสาอยู่ดีอะถ้ามันได้เรื่องมันน่าจะโกงมันน่าจะรูดรวนๆเลย ระยะไม่น่าได้ปะ่ะอ่าไพโรล,ลีลาไม่งั้นผมตายฟนินไม่ตายแล้ว <c oughs> อันตีของเรามจะสร้างสนามพลังนักนละแรอบตัวนะครับสร้างความเสียหายตามค่าแม็กมานานะครับเปรียบเทียบกัน ถ้าของผมเยอะกว่ามันก็จะดาเมจแรงนะครับแต่ถ้าของเป้าหมายเยอะกว่ามันก็จะดาเมจเบานะครับมีกระฟะ้าอ่ามีกระถาฟ้ามันจะทะลุบีกบีได้นะติ่งเราสกิลสามพัสิุติดตัวครับเวลาเราใช้สกิลหนึ่งอ่ะโดนมันก็จะได้แม็กมานาเพิ่มประมาณนั้นนะนเนื้ไม่ปวดอาวุธไว้ผมอ่ะโดนตีแตกเลยนะ โอ้โหเสารครูดาวไม่ทันไม่งั้นผมสไลด์ต่อแล้วเงี้ยจะได้วะาไพโรดับเบิลนี่นแหละ dude the hellborn frey's destroyed legion towers dude the legion frey's destroyed hellborn tower

ชาโดว์เล่นไฮบิดด้วยวะเอจิให้โลบิงแล้วอ่ะผมว่าผมทำบิงดีกว่าเอาไปวิ่งไล่เก็บ าไพโลเขาดันลึกอะผมน่าจะคิวได้นะนี่ไม่ดีแตทำทาวาร์เลยเนี่ย แต่ชโดฟรีมากเลยชิวๆเลยหน่อยดิคงขาแล้วอ่าง,าง,างี้ดันเรืงขนาดเนี้ยฟาโรมินตีบอก่าวะ17วิไม่ได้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 ได โอส้สกิลหนึ่งแล้วแบบเกาะมันเยอะขึ้นนะอ่ะเกาะกันเวทด้วยอะไรด้วยเพราะเป็นทำอะไระเราไม่ทำวอล์กพีคพเบีย Dude, Hellborn Freddy's destroyed Legion Tower. There are no rules in survival. Why did he hit that? Wait on that. More before you need Four wipeouts in a row. The surface. จะแรกผมมอดตรงนี้ไว้กล่าวว่าเขาดันต่อเราจะได้แอบมุมไงจะได้ไม่ฟ้องมันน่าจะได้เห็นแล <c oughs> ้วผมกลับบ้านไปแยกไอเทมก่อน <c oughs> น่าจะพอแล้วมั้งผมทำไอคอนเลยครับผม <c oughs> รู้สึกว่าเราได้เล่นยังไงก็ได้เล่นอยู่ don't come dude hellborn freddy's destroyed Legion tower they're getting at ฟิ้นตาดุร้ายของน้ำเรเล่นง่ายฮะ ตัวผมอโอ้โหชา์โดนูไฟเบดแล้วอะยากว่ะ Our building is pulling aggro man. Who's the boss around here? โหมาสองแรกหนึ่งอะแต่สกอตเราตายผมต้องทำตัดเลือดว่ะ ของผมนำเยอะสุดตอนนี้เพอเป็นทำใบาอะ่ะผมว่า BKB มันไม่ดีกว่าหรอจริงๆนะ <c oughs> แล้วแต่พี่ชายเลยแต่กิมมอผมทำแน่นอนกันนะ Dude, the Legion Freys destroyed Hellborn Tower. What? Yeah. Is it too hot for you? Someone likes to get fucked. Fucking some dog. We're totally frothing, dude. Oh, damage hit to high. die.

มีโอกาสมาดันต่ออีกแล้วเนี่ยผมดักก่อนแล้วกันจะได้ตัวข้างหลังมากกว่าแฮ้เลยฮะไม่ได้แดกคุณหรอกเด็กไปน้องไม่เป็นไร

ไม่ได้ทำแล้วจิมมอแล้วกันคาร์ลไม่น่าตายนะ ฟาร์ล,ลรอดใช่ไหมาาตากอด้ดูด The Legion r e Destroy Hellborn Tower ถ้ามีจอกไวมันก็ฟาร์มมอนดีขึ้นอะฟาร์มมอน ขอ,ขอ,ขอ,ขอเคียร์คิวดีขึ้น,านฟาร์มมอนวายวตต้องส่วนคิฟเลยหรอ,อวะ รนาแก่เลยแล้วอนเนียเลยนะอาจเงินทำามคนเปลี่ยนจริงอะ อย่าเข้าไปนัวเนียนะแต่ว่าแบบเราไม่มีบิ๊กอ่ะกลัวเข้าแล้วหอ,อกไม่ได้ เ,เ,นเนี่ยมึงแัะแถวเนี้ได้นะเวย้ยเพราะว่ารัศนีมันตีถึงกันทั้ <laughs> Dude, Legion Freddy's destroyed Hellborn Tower. Lobbing it. โอ้าหโดนสวม ทำบิงแล้วผมไม่ไหวเข้าไปลงฟินลงอะไรไม่ได้อยากเปิดเองมากเลยทำน่าแต่รอฟาโรอีชิ้นน่าจะบีกีบีอยโอ่ะ Come back. <laughs> ha clown. He's a crowd, dude. Breaking the news. Oh, that was gnarly. Don't do ปิดเขฟ,ฟีช่วงแรกอ่ะไปป่วนอ่าลีเเนมันป่วนใช่ก็จริงอ่ะแต่ว่ามันสูญเปล่าอ่ะ Bang, bust one down the Hellborn's back. We're getting ass. Sweet cutback. That <laughs> didn't count, that didn't. เธโดไม่ได้ตีหรอกถ้าไม่ออกบีเคบีนะฟาโรทำกระทางฟ้าผมหน่อยดิมี่ะตังอะ ฟังฟ้างลงไม่รู้เรื่องเลยอะช็อตาาอสาเลนเงียบดีว่ะสกอตยังกระทาฟ้าเองอะมกมนะได้ครับได้ได้น้า ใช้มนาแนวน้อยงลงครับแล้วก็คูดาวเร็วขึ้นแถมม,ม,นนมันทะลุอีทีบีได้ด้วยเจ้แค่50%นะครับ Phrase destroy Hellborn Tower. Gangbuster took out the Hellborn's Barracks. Gangbuster took out the Hellborn's Barracks. You now, ไม่ควรเข้าแล้วพี่ผมตีไปนานแล้วพี่ <c oughs> ผมอยากจบแล้วไงคือมันตอนนี้มันไม่มีอะไรแล้ว่มันจบได้แล้วอ่ะ Okay, frothing, What totally an clown. ass We're dude. โอเคครับหากดูเราชอบใจนะครับอย่าลืมช่วยกันนะฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผิดพลาดยังไงผมขอโทษด้วยนะฮะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับตุลาบายจ้า